ตันลนะครับนลนะครับนนะครับนห่อนะครับสนุหอนะคมิดาสวัสดีค่ะเด็กเป๋าไม่มียาชอบไปรชดาผู้เช่าดาาไม่ได้วิกาอัมพัชราภามินพิชายาบุ๋มบาดาเ้าหนาา้า เดย์โชติกาอาพิสดาพุทธศยายาบินชะนิดาปอยทีชัดาคิดโหหวังมีนังแดงแลยจะกินนังซ่วงมีนังซ่วงแลยจะกินนังแดงแล้วกูไม่แรงแต่กูทางมังง่วงชีกูไม่ม่วงแต่กูยังมีแรงว่าหัวแดงแล้วก็ทำหรือลวงเอามึงไปควอยู่ไงพี่แกงเดี๋ยวเดี๋ยวท่ามาเดี๋ยวเดี๋ยวท่าตั้งแทงเอาไงกังวะไอ้แฮยมีนังแดง มีนักินนังแดงมีนังแดงแล้วแตกินนังซ่วงมีนังซ่วงแล้วแตกินนังแดงมีนังแดงแล้วแตกินนังซ่วงมีนังซ่วงแล้วแตกินนังแดงเป็เฮียเลยเนี่ยกูไม่สนุกด้วยนะไอ้สัตว์ไอ้หยาอยากสีเหลืองจะลบฮันนี่ไว้ซะเลย เปล่าุง,างจิงเทากินงไข่เตาส่วนแมกจัางเจ้าชอบเล่งปอกเก่งผทงทันธุรกิจสีเทาต้องเด็กติดยาตอกมาเป็น A เอเย่งเจ๊แม่เราโอนเงนแท็กตายหัวใจแตวายขอออกซิเจนอามา่าหรือเรามานองพีกายโอนไม่สบายขอบีโทเฟนชอนแกงโดนชอนแกง้งโชว์บอกแกให้มีมาไม่ใส่สบ,บุงเอนสลัดมตวกตวกยายากูไม่ใช่ช่วในกาเผากูไม่ใ่ช่วยในเผายาย ไม่ในเพรากูไม่ใส่ทั่วในกะเพยายอกว่ากูไม่ใส่มีนังแดงแล้วจะกินนังส้วงมีนังสวงแล้วจะกินนังแดงแล้วกูไม่แรงแต่กูทางมึง่วงชีกูไม่ม่วงแต่กูยังมีแรงว่าหัวแดงแล้วก็ทำหรือลวงเอามึงไปขวไงพี่แกงเดาได้ถ้ามาเดาได้ท่าตั้งแข่งเอาไงกังวะไอ้ฮยมีนังแดงแล้วจะกินนังส้วงมีนังสวงแล้วจะกินนังแดงมีนั ราจะกินนังแดงมีนังแดงเราจะกินนังส้วงมีนังส้วงเราจะกินนังแดงมีนังแดงเราจะกินนังส้วงมีนังส้วงเราจะกินนังแดงขอแคบขอแคบขอแคบข้อสี่ขอแคบขอแคบกูบอกว่ากูไม่ใส่ถั่วกูกูบอกว่ากูไม่ใส่ถั่ว